วันท้าดวง
Poro Game.
ในช่วงสัปดาห์หน้า คนที่เกิดวันใด มีโอกาสเสียทรัพย์เพราะบริวาร
คุณคิดว่าเป็นดวงประจำวันเกิดของคุณใช่หรือไม่ กดเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ
เสียทรัพย์เพราะบริวารโอ้ อ่าครึ่งค่ะ ตอบครึ่งครึ่งบางคนก็บอกว่าเออใช่เราบางคนก็บอกว่าไม่ใช่เรา
คุณจียอนเข้าใจไหมคะว่าบริวารคืออะไร
พูดปกติ
อ๋อพูดปกติครับผมโทษโทษ
เข้าใจแล้วนะคะ
ครับครับครับนี่จียอนจียอนเข้าใจไหมคะว่าบริวารคืออะไร ได้อ่ะ พูดปกติพูดปกติ ดูเขาดิดูเขาไม่รับมุกด้วย มาถึงคนแรกเราแล้วดีกว่า
อ่ะน้องสายป่าน
น้องสายป่านตอบว่า
คิดว่าไม่ใช่เรา
ไม่แน่นอน
หนูเสียทรัพย์มาตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูทำงานเลี้ยงครอบครัว
เออ
ก็จะไม่อาจจะอาจจะแบบไม่ถือว่าแบบเป็นดวงที่แบบ ต้องเสียทรัพย์เพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราเต็มใจอยู่แล้วจะไม่เป็นการใช่ค่ะใช่
ก็เลยตอบว่าไม่
พี่ว่านตอบว่าไม่
ไม่
เราไม่เสียทรัพย์เพราะบริวารแน่นอน
ครับผมแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนเสียทรัพย์บางบริเวณ
เฮ้ย
ไม่ใช่บริวาร
แถวไหน
บาง
แล้วแต่โซน
บริเวณคุณกว้างไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นโซนเส้นรัชดายาวๆเนี่ยบางทีก็ก็เสียหนักเหมือนกัน
เฮ้ย พี่ซื้อกินเหรอพี่
เปล่าครับมันมีร้านเครื่องดนตรีตรงเส้นนั้น
อ้าว
เราก็ไปแวะซื้อดูอุปกรณ์เรื่องบริวารไม่น่าเสียแน่นอนครับ
ไม่น่าเสียนะ
ขมวดปมให้เลยตรงนี้จบจบ
โอ้โห
ครับ
อ้าวอาจจะไม่ใช่วันจันทร์ก็ได้กระแต
น้องกระแตบอกว่าเสียค่ะฉันเสียทรัพย์เพราะบริวารแน่นอนค่ะ ทำไมครับบริวาร
เหมือนกันก็ดูแลครอบครัวทั้งหมดมีดูแลทั้งลูกน้องแดนเซอร์ดูทุกคนเลย
เนี่ยบริวารทั้งนั้น
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่คือดูแลน้องสาวอะไรเงี้ยก็กำลังจะซื้อบ้านเอยหรืออะไรเอยก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียเสียทรัพย์ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่
เห็นไหมหน้าตาแบบยิ้ม
นี่ขนาดเสียตังค์นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียตังค์ด้วยเขายืมตังค์ไม่คืน
ใจให้ไง
เอาใจให้
เราเราถือว่าเรายังมีกำลังยังมีแรงหาได้อีกเยอะน่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ด้วยก็ยังเด็กเนาะ
ครับ
อ่าลุ้นไปวันอังคาร
วันอังคารวันอังคารเออน่ารักเนาะพี่ตอบว่าไม่เราไม่เสียทรัพย์เพราะบริวารแน่นอน
ไม่ถ้าครอบครัวก็
ก็แน่นอน
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะถ้าเกิดไม่นอกถ้าเหนือนอกนอกนอกครอบครัวเราอ่ะมีไหมมีแบบ
ก็เป็นเพื่อนผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงเพื่อนอยู่แล้ว
โอ้
เออใช่
เฮ้ยว่าไงวะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย กินข้าวดิเฮ้ยพี่เฮ้ยเพื่อนกันอยู่แล้วดิ เฮ้ยโอเค
รอดูนะว่าวันพุธตอบว่าไม่
ครับผม
น้องออม
น้องออมบอกว่าใช่ค่ะดิฉันเสียทรัพย์เพราะบริวารแน่นอน
น่าจะเสียแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เอามีธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วมันกำลังขยายตัวไปได้สวยแล้วคือทุก
ทำอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับ
ขายวุฒิสงคราม
ไม่ใช่ ไม่ใช่กับ
ไม่ใช่ครับผม
กางเกงลดไขมันหน้าท้องค่ะ ทีนี้จะมีการขนส่งเกิดขึ้น แล้วก็ทุกๆวีคเนี่ยออมก็จะมีการแบบให้ลูกน้องทำงานอยู่แล้ว แล้วก็ลูกน้องของออมเนี่ยเขาจะเป็นเด็กๆส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะมีผิดพลาดบ้าง ซึ่งซึ่งทุกครั้งที่ผิดพลาดก็ต้องเสียเงิน
ลุ้นเลยนะนี่ลุ้นเลยนะ คนเกิดวันพฤหัสนี่ลุ้นกันเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวสันหลังว่าเลยพอได้ยินโอ้ตายต้องเป็นเราอาจจะเป็นเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรลองลุ้นดูนะ
ลุ้นดู
จะเป็นวันพฤหัสหรือเปล่า
อาจจะรอด
ถ้าไม่เป็นก็สบายใจได้
สบายใจได้
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งค่ะจียอน
มามาถึงคนนี้ดีกว่า มาถึงคนนี้จียอนจียอนแต่ว่าจียอนแต่ว่า
ให้เขาพูดภาษาเดียวกัน
ไม่ จียอนไม่เสียทรัพย์เพราะว่าบริวารทำไมจียอนถึงไม่เสียทรัพย์เพราะบริวารนะครับ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยก็เต็มใจอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้
ให้มะเราเราก็ดูครอบครัวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะวัฒนธรรมก็คล้ายบ้านเราเนาะคนต่างชาตินะถึงแม้จะเป็นคน
ก็เลยเต็มใจแล้วก็จริงใจด้วย ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้เสียดายอะไร ก็แบบเต็มใจจะช่วยอะค่ะ
มาถึงพี่อ้นบ้าง
อ้น
พี่อ้นตอบว่า
ทำไมคิดว่า
ใช่จริงๆจริงๆแล้วมันก็เป็นโจทย์ที่ไม่อยากจะตอบว่าใช่อะเนาะแต่คิดเหมือนกระแตคือไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ
ทำไมพี่ไม่คิดเองอะทำไมพี่ไม่คิดเองอะทำไมต้องคิดเหมือนเขาด้วยอะพี่
แล้วผมผิดตรงไหน
อ๋อครับครับพี่เอาตามนั้นเลยตามนั้นเลยจียอนช่วยพี่ด้วย คิดได้เหมือนใครก็ได้
มาที่นี่ทำไม
จะเหมือนสายป่านผมก็ไม่ว่า
เขาไล่ด้วยเขาไล่ด้วย
ครับจียอนก็มีไม่ใช่ขี้หมาครับผม
ก็ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเสียก็คือเสีย แต่ทุกวันนี้เราก็นอกเหนือจากตัวเองเนี่ยเราก็มีคนที่เรารักจริงๆก็คือครอบครัว แล้วก็เพื่อนแล้วก็ญาติที่เราต้องดูแลแต่ทุกวันนี้นะครับบอกเลยว่าต้องขอตังอาใช้ เพราะว่าจะมีเงินเดือนจะไม่เคยได้พกเงินเอง
ให้คุณอาเหรอ
คือคุณอาเป็นคนดูแลเรื่องเงินทั้งหมดครับผมก็จะได้เป็นเงินเดือนใช้ต่อเดือนแล้วก็ขอเขาขอ
ใช่คุณอาน่ารักมาก
ให้คุณอาช่วย
คุณอาน่ารักมากครับก็โกงบัญชีตลอด ไม่ใช่ไม่ใช่เออเราไปเฉลยกันดีกว่าครับว่าข้อนี้มีใครตอบถูกบ้างไปดีกว่าเว้ย
อ่ะมาดูคำเฉลยกันนะคะคำเฉลยในข้อนี้ในช่วงสัปดาห์หน้าคนที่มีโอกาสเสียทรัพย์เพราะบริวารคือคนที่เกิดวัน
เอาละครับเราเฮ้ย วัน เฮ้ยวันพุธเต็มๆเลยครับและก็วันอาทิตย์ครับผมโอ้โห
วันพุธกับวันอาทิตย์นะคะวันพุธที่โดนเต็มๆอย่างที่บอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่รอดยังไงวันพุธก็ไม่รอดแต่ว่าเราอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเราไปฟังจากอาจารย์คฑาชินบัญชร
ดวงเสียทรัพย์เพราะบริวารสำหรับวันพุธได้อิทธิพลของไพ่สองเหรียญอันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความต่างๆมอบหมายให้บริวารทำไปแล้วอย่าประมาทเลินเล่อหรือมัวแต่ไปเที่ยวกันต้องตรวจตาดูให้รอบคอบด้วยไม่เช่นนั้นอาจจะเสียหายหรือเสียทรัพย์ในช่วงปลายเดือนแบบนี้ได้ ส่วนวันอาทิตย์เสียทรัพย์แบบ happy happy นะครับเสียทรัพย์แบบ happy อย่างไรก็จะเสียทรัพย์ในแบบบริวารจะมีบุตรหรือว่าจะเรียนจบหรือว่ารับปริญญาหรือว่าจะแต่งงานอ่าเป็นการเสียทรัพย์แบบสุขใจและร่วมแสดงความยินดีไปกับบริวารด้วย
ชัดเจน
สองวันนี่เสียไม่เหมือนกันนะ
ครับ
วันพุธนี่ต้องระวังเรื่องเอกสารเรื่องการ
สัญญา
เออสัญญาอย่าไปเที่ยวเซ็นโดยที่เราไม่ดู
จริงๆอะเมื่อกี้จะกดสีเขียวเพราะว่ากำลังจะซื้อบ้าน
คุณอย่ามาแหมหวยออกผมจะกดสีเขียวผมจะกดสีเขียวทำไมเมื่อกี้ไม่กดเรา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาเตือนนะก็ต้องดูนะ
ได้ได้ต้องดู
เพราะว่าต้องอ่านให้ละเอียดเลยไอเอกสารพวกนี้ต้องระวังแต่ส่วนวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
สายป่านนี่เป็น happy
happy ค่ะ
อาจจะมีการออกลูกมีมีใคร
บริวาร
บริวาร
บริวารค่ะ
สายป่านยัง
สายป่านยัง
โอ้อีกนานค่ะ
เลี้ยงไว้มีไหมเออ
อะไรนะคะ
เนาะพวกสุนัข
มีมีน้องสาวน้องสาวกำลังจะรับปริญญาค่ะ
เออ
ตรงแม่นเลย
เอ้าข้อนี้นะครับมีคนตอบถูกเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับก็คือคุณว่านและคุณจียอง
เย้ ตอบถูกไปสองคนนะคะ
ครับ
วันท้าดวง
Koro Game.